สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ วันนี้จะพามาปลูก ขึ้นฉ่ายนะคะ เป็นขึ้นฉ่ายยักษ์ค่ะ บางคนอาจจะเพาะต้นกล้าแล้วบอกว่ามันโตช้าจังป้ากิ๊กก็ไม่ต้องไปใส่ใจเขาเขาก็จะโตตามธรรมชาติเขาเอามาดูของป้ากิ๊กนี่นะคะ เนี่ยก็ปล่อยไว้อย่างเงี้ย ให้น้ำอย่างเดียวค่ะ ไม่ได้ให้ปุ๋ยอะไร เพราะว่าช่วงที่เราเพาะต้นกล้าเนี่ย เราใช้พีทมอสเพาะก็ปล่อยให้เขาโตขึ้นมาตามธรรมชาติเขา แล้วตอนเนี้ย อาหารก็เริ่มจะหมด เพราะว่านานนานแล้วนะคะ น่าจะเป็นเดือนแล้วค่ะนี่วันที่ นี่ค่ะ วันที่ป้ากิ๊กเพาะเมล็ดคือ6/10เกินแล้วเกิน ก็6/11ก็เกินเดือนมาแล้วนะคะ ก็เกินมาประมาณสักกี่วันอะ
4-5 วัน
วันนี้วันที่ถ้าโอ้เกินมาเป็น10วันแล้วค่ะ วันที่16พอดีเกิน10วันเดือนกับ10วัน เนี่ยได้ประมาณนี้ ถ้าเราปล่อยไว้เขาก็อาจจะโตช้า เพราะว่าอาหารเราก็จะเริ่มให้ปุ๋ยนะคะ ให้น้ำแม่ปุ๋ยผสมรสบ้างก็ได้ ทีแรกก็ไม่ค่อยอยากจะรดเพราะว่าขึ้นฉ่ายในใบเขาอ่อนเนาะ ต้นเขาอ่อน ก็เลยเลี้ยงตามธรรมชาติเขาก็กินอาหารในนี้ ทีนี้เราจะมาแยกปลูก แยกได้หลายวิธีนะคะ อาจจะใส่ถุงดำใส่กระถางหรือไม่ก็ เอาไปเลี้ยงในถาดหลุม เลี้ยงในถาดหลุมก็ได้นานเหมือนกันค่ะ ก็จะสูงประมาณนี้ถึงจะย้ายได้ แต่วันนี้จะลองพาเอามาเลี้ยงในนี้ แล้วที่ป้ากิ๊กเลี้ยงไปรุ่นก่อนโตแล้วเดี๋ยวค่อยจะให้ดูนะคะ เราจะเอาดิน ที่ละเอียดหน่อยค่ะมาเลี้ยงต้นอ่อน ของป้ากิ๊กก็จะเป็นขุยมะพร้าวผสมกับ ปุ๋ยอินทรีย์ แล้วก็พีทมอสหน่อยนึง นะคะ เราจะรดน้ำก่อนเพื่อให้เนื้อ วัสดุปลูกเนี่ย แน่นสักหน่อยกระชับกันเข้าไปนะคะ เวลาแหย่รากของต้นขึ้นฉ่ายลงไป ก็จะได้ไม่ล้ม เดี๋ยวปลูกสัก2กระถางกันแล้วกันเนาะ
ส่วนผสมเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้เคยทำคลิปไปแล้วนะ ขุยมะพร้าว2ส่วนนะคะ ปุ๋ยอินทรีย์1ส่วน ถ้าพีทมอสไม่ขี้เหนียวก็ใส่ไป1ส่วน ถ้าขี้เหนียวก็ใส่ไปครึ่งส่วน <laughs> มีการไม่ขี้เหนียวกับขี้เหนียว อย่างป้ากิ๊กมีเยอะก็ใส่ไป1ส่วนได้ ใครมีน้อยก็ใส่ไปครึ่งส่วน เพราะว่าอันนี้เลี้ยงสัก15วันนะคะ อาจจะ10วันก็ได้ถ้าตั้งตัวดีเราก็เริ่มให้ปุ๋ย ปุ๋ยที่เราจะให้ก็แล้วแต่ใครจะมีนะคะ จะเป็นปุ๋ยหมัก หรือว่าขี้วัวหมัก หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์ หรือว่าฮิวมัส อะไรก็ได้ใส่ลงไป ทีนี้เราก็จะมาจิ้มปลูก ขึ้นฉ่ายยักษ์นี่ ถ้าเลี้ยงโตนะคะ โอ้โห โตมโหฬารเลยล่ะ ถ้าหยิบดินได้ก็ยิ่งดีนะรากเยอะแล้วค่ะ ทำเป็นหลุมวางลงไป อย่าลืมนะ ห้ามถูกแสงแดดค่ะ ตั้งไว้ในร่ม ร่มไม่รำไรก็ไม่เอา ไม่เอาแสงแดดเลยนะคะ ต้นอ่อนๆเนี่ยร่มจริงๆเลยค่ะ ป้ากิ๊กไม่ส่งนะคะ ขึ้นช่ายเล็กเนี่ย ที่จริงอยากแจกอยากให้แต่ว่าเอาไปแล้วเน่าค่ะ อากาศร้อน เขาจะอบอยู่ในลังในกล่องเนาะ กว่าจะถึงมือผู้รับ ต้นเขาจะเปื่อยจะเน่าค่ะ เพราะฉะนั้น อยากให้ทุกคนนะ เพราะต้นกล้าเองถ้าจะเอาก็เอาตอนที่ว่าต้นโตๆแล้ว ต้นใหญ่ๆแล้วนะคะ เพราะว่าลำต้นเขาแข็งแล้ว ต้นเล็กๆนี้ไม่เหมาะ เอาไปตั้งไว้ในร่ม ห้ามถูกแสงแดดรำไรก็ไม่เอา ซุกไว้เลยค่ะ ไว้ในร่มเลยสักประมาณสัก 4-5 วัน แล้วค่อยออกมาที่รำไร
ให้ได้รับแต่แสงสว่าง
4-5 วันออกมารำไร แสงสว่างพอ ที่รำไรก็คือเลี้ยงไปตลอดเลยนะคะ ไม่ต้องเอาออกแดดนะ เขาไม่ชอบแดดค่ะ บอกไว้ก่อนว่าขึ้นช่ายไม่ชอบแดด ป้ากิ๊กยกเข้าสวนแล้ว เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ อันนี้ต้นใหญ่เขาเห็นไหม เติมเมื่อเช้าไปเติมปุ๋ยไปใส่ปุ๋ยให้เขา ท่วมลงไปหน่อยนึง อันนี้ถูกแดด อันนี้เพิ่งจะย้ายปลูกอ่อนๆปลูกเปียกอยู่เนี่ย เพิ่งจะย้ายปลูกค่ะ เอาออกจากถุงมา สองกระถางนี้ไปเอามาจากในสวน เมื่อเช้าป้ากิ๊กเดินเข้าไปแล้วก็เอาปุ๋ยคอก เอาขี้วัวป่นไปโรยให้เขา เนี่ย สลับกันค่ะ บางทีก็ใส่ฮิวมัส บางทีก็ใส่ขี้วัวป่น รดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ไม่นานค่ะ ถ้าต้นเขาได้โตนะคะ เต็มกระถางเลยค่ะ บานออกมาประมาณนี้เลย นะ ก้านของเขาเนี่ยจะใหญ่ประมาณนิ้วมือ ใหญ่มาก ขึ้นฉ่ายยักษ์ เหมาะที่จะเอาไป กินเป็นผักสด เอาไปทำน้ำปั่นนะคะ สุดยอดเลย ใส่ยำก็อร่อย กรอบ ถ้าผัก รดน้ำถึงๆนะคะ จะกรอบจะอร่อยมาก เขาชอบน้ำ แต่ว่า ไม่ชอบน้ำขัง เอาชอบแบบ ถ้าปลูกในดินก็คือการระบายน้ำได้ดี ปลูกในน้ำก็ได้นะคะ ปลูกในลังโฟม ถ้าใครไม่มีเวลานะ เอาต้นเล็กๆเนี่ยไปใส่ในฟองน้ำ เอาไปเสียบใส่ถ้วยปลูก แล้วไปเลี้ยงในลังโฟม ไม่ต้องทำอะไรค่ะใส่ปุ๋ย A ปุ๋ย B ครั้งเดียว ครั้งต่อๆไปถ้าน้ำแห้งก็เติมน้ำเติมน้ำแม่ปุ๋ยเติมน้ำเติมน้ำแม่ปุ๋ยสลับกันไป อยู่ได้สบายมากเลยค่ะ ต้นจะอวบสวยแล้วก็โตเร็วด้วยไม่ต้องดูแลอะไรแต่อย่างนี้จะต้องคอยรดน้ำให้เขานะเช้าเย็นเช้าเย็นอย่าให้ขาดน้ำเอาไว้ในสวนค่ะในที่ร่มรำไร เขาชอบอย่างนั้นเขาไม่ชอบแดดถ้าตั้งกลางแดดจะเป็นยังไงใบนี้จะ ออก ซีดๆบางทีก็ถ้าจะเขียวก็เขียวเขียวปีไปเลยเขียวคล้ายๆกับว่าแข็งกระด้างค่ะแล้วก้านเนี่ยก็จะแข็งไม่น่ากินเลยค่ะ ไม่อร่อย เพราะฉะนั้นแนะนำให้เอาไปเลี้ยงที่รำไร อันนี้ก็คือ ฮิวมัส ป้ากิ๊กใส่ให้ดูแต่ตอนนี้ยังไม่ต้องใส่นะคะเลี้ยงไปสักพักถ้าโตสักหน่อยแล้วก็หยิบใส่อย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
แล้วไปใส่ทำไมอ่ะ
แล้วทำไมป้ากิ๊กใส่ทำไมใส่ให้ดูเนี่ยใส่ประมาณเนี้ยนะคะเป็นฮิวมัสไม่ได้เป็นปุ๋ยอะไรหรอกเป็นฮิวมัสแต่ว่าในเนี้ยเรามีปุ๋ยให้เขากินแล้วเรายังไม่ต้องใส่นะคะก็ใส่แค่นี้อันนี้ป้ากิ๊กจะเอาไปโรย
เดี๋ยวก็
ในกระถางใหญ่ ใส่สลับกับขี้วัวก็ปลูกไว้หลายต้นนะ ดูสิอ่อนปวกเปียกอันนี้เพิ่งจะย้ายมาลงกระถาง ที่จริงต้องย้ายกลางคืนค่ะย้ายต้นกล้าย้ายถอดออกมาจากเบ้าเดิมเขาเนี่ยเอามาลงต้องเป็นกลางคืนแล้วก็จะสดชื่นอันนี้กลางวันป้ากิ๊กก็เลือกเวลาไม่ได้บางทีกลางคืนก็ไม่ว่างเนาะ มืดมาบางทีก็งานเยอะแล้วก็เหนื่อยด้วยบางทีก็มาแยกต้นกล้าเล็กๆลงในถาดหลุม อันนี้ก็จะใช้เวลาแยกลงถาดหลุมบ้างใส่ถุงบ้างใส่กระถางบ้างก็แล้วแต่สะดวกนะคะ ลองไปปลูกดู ลืมบอกไปว่าถ้าเขาโตแล้ว รากเขาทะลุตรงนี้แล้วนะคะต้นสูงหน่อยละ อาจจะสูงประมาณนี้ รากทะลุ เราอยากจะเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนเลยนะคะทีนี้ดินเราจะไม่เอาอันนี้แล้วนะการปลูกขึ้นฉ่ายยักษ์ต้นใหญ่เนี่ยเราจะใช้ดิน หนึ่งส่วนนะคะ ขุยมะพร้าวก็ไม่ต้องใช้ละเอาเปลือกมะพร้าวสับเล็ก1ส่วน แล้วก็ปุ๋ยคอก1ส่วน นะคะ เอา3อย่างแกลบดำก็ไม่ต้องใช้ละยิ่งเป็นดินกระสอบดินถุงแกลบดำก็มีผสมมาแล้วคือไม่ต้องใส่เลยนะคะเอาแค่ดินกับเปลือกมะพร้าวสับกับปุ๋ยคอก3อย่างพอละ แล้วก็จะทำให้ดินร่วนซุย การระบายน้ำได้ดี เขาก็จะโตเร็วค่ะ อันนี้ต้องรีบมาเข้าร่มละแดดมาแล้วค่ะอ่อนปวกเปียกแล้วโอเคนะคะเลี้ยงขึ้นฉ่ายก็ไม่ได้ยาก ทีนี้มาดูสินค้าของป้ากิ๊กหน่อยป้ากิ๊กก็ไม่ได้โชว์สินค้ามานานละทำให้ FC ถามว่า ป้ากิ๊กยังมีสินค้าไหมคะน้องผู้ชายก็ถามป้ากิ๊กครับสินค้ายังมีขายอยู่ไหมป้ากิ๊กก็บอกว่ามีแต่ว่าพักหลังนี้ป้ากิ๊กยุ่งก็เลยไม่ได้โชว์วันนี้ก็ตัดใจสักหน่อยที่จริงอันนี้จะแพ็คให้ FC นั่นแหละยังไม่พอนะคะเนี่ย ยังไม่พอจะต้องไปแพ็คต่อ ก็เลยขอโชว์ก่อนที่จะลงลัง อันนี้ก็เป็นฮอร์โมนนะคะพ่นทางใบ เขย่าสักหน่อยนะคะเวลาเอาไปใช้ก็จะออกมาสีนี้1 ซีซีต่อน้ำ1 ลิตร ตัวนี้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงตัวใหม่นะคะสายพันธุ์ใหม่ก็คือ โลโดซูโดโมเนสนะคะพาราสทิส ชื่อยากหน่อยเป็นตัวเดียวที่เขาคัดออกมาสายพันธุ์นี้แข็งแรงมาก เวลาเราเอาไปใช้จะเห็นผลเร็วผักจะงามเร็วแตกรากเขาเนี่ยแตกรากฝอยได้ดีมากเร็วมากคือเปรียบเทียบกันแล้วจะโตเร็วกว่าใช้ได้ผลก็ใช้ได้หลายอย่างนะคะทั้งพ่นทางใบทั้งรดทั้งแช่เมล็ดพันธุ์ก็ได้นะคะ เดี๋ยวป้ากิ๊กก็จะมีฉลากติดให้แต่อันนี้ไม่ได้ติดมาถ้าส่งไปก็จะมีฉลากติดตัวนี้ก็จะมีฉลากติดเหมือนกันค่ะน้ำส้มควันไม้ นะอันนี้ก็เอามีติดไว้ใครปลูกผักอินทรีย์ก็ควรจะมีติดไว้พ่นเป็นประจำประจำคือเขาไม่ใช่ยาฆ่าแมลงเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าหนูไปพ่นแล้วเขาไม่ตายค่ะหนอนไม่ตายเพลี้ยไม่ตายเขาไม่ตายนะคะเขาหนีเป็นการไล่ค่ะเพราะฉะนั้นก็คือป้องกันไว้ตั้งแต่ตอนที่เขายังไม่มาก็จะดีมากเขาก็จะไม่มาใกล้พ่นเป็นประจำนะคะตัวนู้นเป็นฮิวมัสนะคะอัดเม็ด อันนี้ก็คือปรับสภาพดินทำให้พืชแข็งแรงโตเร็ว ตัวนี้เป็นขี้ค้างคาวเหมาะมากกับผักกินผลทุกชนิด ใส่ให้เขาเพื่อที่เขาจะได้มีธาตุอาหารไปสร้าง เป็นฮอร์โมนไปสร้างให้เขาติดดอกติดผลติดตาดอกติดผลติดอะไรคือ จากพืชผักที่มีแต่ใบนะคะถ้าใส่ขี้ค้างคาวเข้าไปนะ เขามีฟอสฟอรัสเยอะเยอะกว่ามูลสัตว์ชนิดอื่นเขาก็จะออกดอกได้ดีแล้วก็ติดผลได้ดีแล้วตัวนี้ไปช่วยนะคะเวลาเขาติดดอกติดผลเอาไปพ่นได้ทั้งฮอร์โมนตัวนี้พ่นทางใบทางดอก ผักกินใบกินดอกกินผลพ่นได้หมดค่ะ ลองเอาไปใช้ดูเห็นผลเลยเห็นผลทันตานะคะสุดยอดอันนี้เป็น ปุ๋ยอินทรีย์นะคะ อันนี้ก็ FC ชอบมากๆสั่งคนละ5 โล5 โลอันนี้ถุงเดียวนี่1 กิโลค่ะ ปุ๋ยอินทรีย์ บางคนก็ไม่เข้าใจก็ลองไปเปิดดูว่าปุ๋ยอินทรีย์ทำมาจากอะไรนะคะ จะได้เป็นการศึกษาไปด้วยโอเคค่ะคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้กันแล้วกันนะคะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
เบอร์โทรแล้ว
คุณลุงบอกเบอร์โทรลืมไปป้ากิ๊กก็จะรีบแล้วร้อนมากเลยค่ะแดดเผาหลังป้ากิ๊กละ
พูดเลยพูดเลย
เอาให้ดูก่อนพูดเลยบางทีก็ไม่เห็นเอา นี่ค่ะเอา อันนี้เป็นตัวเพิ่มสินค้าบอกราคาใหม่นะคะปุ๋ยอินทรีย์30อาหารพืชพ่นทางใบก็คือ50ส่วนอันนี้เป็นเบอร์โทรศัพท์ของป้ากิ๊กแคปหน้าจอไว้นะคะ 080 752 7300 ไลน์ของป้ากิ๊กก็คือยุพาลัย2499อันนี้ราคาสินค้ามองแล้วก็แคปหน้าจอไว้นะคะ
รายการ
เอาไปดูกันแล้วกันแต่ถ้า สงสัยอะไรก็ ถามได้ทางไลน์หรือว่าทางโทรศัพท์นะคะโอเคค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ